ไม่สบายแล้วอ้อนเนี่ย เนี่ย เลีย ไม่สบายแล้วอ้อนใหญ่เลยเนี่ย ไม่สบายแล้วอ้อน อืม อืม เนี่ยไม่สบายแล้วอ้อนเลยเนี่ยอ้อนนอนอ้อนอ้อน แม่บอกแล้วอย่าเกเรอย่าไปไฟกับคนอื่นเขาเนี่ยกระดิกหาง เนี่ยแผลมาเลย แผลโบเลย แม่บอกว่าอย่าเกเร นะ นะนะนะ เอ้าแม่บอกว่าอย่าเกเรไหนดูดิ ไหนดูคางโบดิคางโบอยู่ไหนตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอคางโบไหนนี่ ไอ้นี่ตรงนี้มันคางโบอยู่ตรงนี้เนี่ย อันไหน บอกว่าอย่าไปเกเร อืมใครใครตบหนู ใครกัดหนู ไอ้เมโลอ่ะไอ้เมโลหรือไอ้กาฟิว หืม หนูไปกัดกับใครมาเนี่ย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 ข้างโบเนี่ยข้างโบ เนี่ยข้างโบเนี่ยเห็นปะเนี่ยข้างโบเลยเนี่ย เป็นฝีเลย รูเบ้อเริ่มเลย รูอุกาบาตเลย ไอ้เมโลหรือไอ้กาฟิวคันหนูหืม แม่บอกว่าแล้วอย่าไปไล่ตบชาวบ้านเขาเขาก็สู้เอาเห็นเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันต้องจับหน้าเลยโอ๊ย อืมอืม อืมเจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ โอ้ ถ้าบอกแล้วอย่าเกเรไล่ตบชาวบ้านเขาเนี่ยน่ะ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  แต่แม่ยังจะอย่างนี้อีกนะอืม อืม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  อืม อืม หนูอย่าไปไล่ตบชาวบ้านเขาสิลูกเนี่ยเขาสู้เอาเห็นป่ะกัดเลย กัดเลยใครทำหนู ไอ้ดำบ้านนู้นป่ะ หืมหรือไอ้เสือแก่ ใครทำหนูลูก เอ้าเสือแก่เหรอ หรือไอ้ไมโล หรือกาฟิวตัวไหนทำ หืม ตัวไหนทำ แม่บอกแล้วว่าหนูอย่าซ่าอย่าไปไล่ตบชาวบ้านเขาอะ ให้ตบชาวบ้านเขาจะได้เรื่องเลยเนี่ยอืม อืมเอ๊ะ อืมอืมมีลูกสาวอยู่ตัวเดียวนี่ก็กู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 นั่นนั่นนั่นเห็นไหมเนี่ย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 รอยฝี เนี่ยรอยฝีรอยฝีเนี่ย แม่ เนี่ยฝีเนี่ย อืม ซ่าจังเลยเราอืม อืม